ตอนนี้กำลังจะทำอะไรครับหมอเต
อ่าตั้งเดือนดวงเมืองไง
ตั้งดวงเมืองนะครับ ตั้งดวงเมืองวันที่ลงเสาเอกกรุงรัตนโกสินทร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ไม่ใช่ พุทธศักราช สองพันสามร้อย
สองสามสองห้า
ยี่สิบห้า นะคะ ตรงกับปีขาน วันอาทิตย์ขึ้น สิบ ค่ำเดือน หก นะคะ อ่า ปีขานใส่ปอปาวงกลมไว้ที่ภูมิพระอังคาร เดือน หก ใส่ดอเด็กวงกลมไว้ที่ภูมิดาวศุกร์นะคะ วันอาทิตย์เนาะ ไม่ได้ลงเสาเอกตอนกลางคืนแน่ๆ ลงตอนกลางวันนี่แหละ ใส่วอแหวนไม้หันอากาศไว้ที่ภูมิอาทิตย์นะคะ ปีบวกเดือนบวกวันได้วาสนานะคะ สามบวกหกบวกหนึ่งเป็นสิบ อะไรที่เกินแปดหักลบด้วยแปดเนาะ สิบลบแปดเหลือสองเลยเป็นวาสนาภูมิพระจันทร์ ทีนี้เหลือดิถีนะคะ ดิถีขึ้นสิบค่ำนะ ข้างขึ้นเราเขียนเลขข้างบน ข้างแรมเราเขียนเลขตรงนี้ ใต้ไปอย่างน้อยข้างล่าง เดือนตรงไหน เดือนอยู่ตรงไหนให้เป็นขึ้นหนึ่งค่ำ เดินตามทักษิณาวัตรเวียนเข็มนาฬิกานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่พระจันทร์เสี้ยวและวงกลมนะคะ ทักษายุคมีดาวพื้นฐานห้าดวงนะคะ ดาวปี ดาวเดือน ดาววัน ดาววาสนา และดาวดิถีค่ะ